ยอดจอง Motor Expo ปี 2025 5 วันแรก TOYOTA ยอดจองมโหฬารแซงคนอื่นเขาเกือบ 2 เท่า BYD ก็โหดขั้นสุด พุ่งกระฉูดไม่หยุด น้องใหม่ล่าสุดโอมันดะแอน Jaecoo กับเจลลี่ พุ่งขึ้นมาหัวแถวได้ไงไม่รู้ ใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูยอดจองภายในงาน Motor Expo ปี 2025 นะครับอันนี้เป็นยอดจอง 5 วันแรกนะครับไม่นับวันรอบสื่อมวลชนนะครับต้องบอกเลยนะฮะว่ายอดจองน่าสนใจมากๆเพราะว่า TOYOTA โกยกระฉูดเลยเพื่อนสมาชิกครับทิ้งคนอื่นเขาจะนี่ว่าเกือบ 2 เท่าเลย สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วปีนี้ดูท่าว่าจะทุบสถิติของปีที่แล้วหลายยี่ห้อแบบมากๆ เป็นยังไงใจค่อยไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นนะครับพามาเริ่มต้นดูจากยอดจองนะฮะภายในงาน 5 วันแรกของ Motor Expo ปี 2025 ไม่นับรวมรอบสื่อมวลชนนะครับณปัจจุบันเนี่ยมียอดจองรถยนต์มากถึง 24,044 คัน โอ้โห คุณพระ 24,044 คัน ถือว่าเยอะแบบมากๆนะครับ ถามว่าเยอะขนาดไหนนะฮะ เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย ปี 2024 เนี่ย ผ่านทั้งงานนะฮะ อยู่ที่ 54,513 คัน อันนี้ผ่านมายังไม่ถึงครึ่งทางเลยเพื่อนสมาชิกครับ 24,000 คันเข้าไปแล้วนะครับ ยังเหลืออีกตั้งหลายวัน ยังเหลืออีกตั้ง 7 วันในงาน Motor Expo ปี 2025 นี้นะครับ ใครอยู่ใกล้ ใครอยากได้รถรีบๆไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ยอดจองมโหฬารแบบสุดๆนะฮะ มาเริ่มต้นดูที่อันดับ 15 นะครับ ก็คือ Zeekr ทำยอดจองอยู่ที่ 438 คันนะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 14 ก็คือ XPeng ทำยอดจองที่ 448 คันนะครับ อันดับถัดมามาถึงที่อันดับ 13 แล้วก็คือ Mazda ทำยอดจองที่ 528 คันแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงที่อันดับถัดมาอันดับ 12 นะฮะ ก็คือ Chery ทำยอดจองได้มากถึง 599 คันนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Chery เนี่ยยอดจองขึ้นมาเกือบหัวแถวเลยนะครับมาถึงที่อันดับ 11 นะครับ ก็คือ Isuzu ทำยอดจองได้ที่ 613 คันนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้บูธ Isuzu น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามีตัวใหม่ล่าสุดออกมา ก็คือ Isuzu D-Max แล้วก็ Mu X นะฮะ เป็นโมเดลปี 2026 เลยนะครับ เป็น minor change ทั้งค่ายเลยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆในด้านของ Isuzu นะฮะ เห็นยอดจองเนี่ยภายในงานอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดรวมทั้งประเทศต้องบอกเลยนะฮะว่ายอดจองกระฉูดขั้นสุดเลยนะครับ ทีนี้มาถึงที่อันดับมาอันดับ 10 นะฮะ อันดับ 10 ก็คือ Mitsubishi ทำยอดจองทะลุพันคันเลยนะครับ ได้มากถึง 1,073 คันเลยนะฮะ ใน 5 วันแรกเท่านั้น โอ้โห Mitsubishi ปีนี้ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆ มีตัวใหม่ล่าสุดออกมาเพียบเลยนะครับ ถึง 4 ตัวนะฮะ แล้วก็มีส่วนลดของแจกของแถมเพียบเลย ถ้าใครสนใจรถ Mitsubishi เรียนเชิญเลยนะครับ บูธนี้คนแน่นสุดๆเลยนะครับ ทีนี้มาถึงที่อันดับมาอันดับ 9 นะครับ ก็คือ Deepal ทำยอดจองพุ่งกระฉูดเหมือนกันนะครับ มากถึง 1,144 คัน โอ้โห คุณพระนะฮะ นี่ 5 วันแรกอันดับ 10 มาขึ้นมานี่พันคันทุกยี่ห้อเลย Deepal ก็โหดขั้นสุดเหมือนกันนะครับ เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ Deepal S05 นะครับทำให้บูธ Deepal เนี่ยคนแน่นตลอดเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่แนะนำแบบมากๆเลยนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับถัดมาอันดับ 8 นะครับก็คือ Great Wall Motor Great Wall Motor มาแล้วนะฮะยอดจองพุ่งไปนู่นเลยนะฮะ 1,354 คัน โอ้โห ถือว่าเยอะจริงๆนะฮะ 1,354 คันใน 5 วันแรกเท่านั้น Great Wall Motor เนี่ยมีตัวโหดตัวเทพหลายตัวมากนะฮะในปีนี้นะครับ ทั้งแผง300 นะครับ มีทั้ง ORA Good Cat นะฮะ ปรับลดราคากันยกค่ายเลยน่าสนใจทั้งค่ายเลยนะครับ Great Wall Motor เนี่ยปีนี้นะฮะบูธถือว่าใหญ่แบบมากๆ ต้องบอกว่านี่นะฮะเป็นอีกบูธหนึ่งเหมือนกันที่กันซิ่งแนะนำเลยนะครับ มีแต่รถโหดๆรถกระบะก็เปิดใหม่เทพทั้งนั้นเลยนะครับนี่มาถึงที่อันดับถัดมานะฮะต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยนะฮะแต่ผลงานดีแบบสุดๆเลยนะฮะก็คือจิลลี่ จิลลี่ทำยอดจองไปนู่นแล้วเพื่อนสมัยครับ 1,419 คันใน 5 วันแรกเท่านั้น โอ้โห ทุกท่าน จิลลี่นี่โหดจริงนะฮะ ถามว่าทำไมถึงโหดอย่างนั้น เพราะว่าตอนนี้จิลลี่เขามีน้องใหม่ล่าสุดตัวเพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือจิลลี่ EX2 หรือว่าจิลลี่ EX2 นั่นเองนะครับ เป็นรถเก๋งนะฮะ ราคาไม่แพงเพื่อนสมัยครับ ราคาเพียงแค่นะฮะ 399,990 บาทเท่านั้น ทุกท่านรถเก๋ง EV 100%นะฮะ เท่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ 399,990 บาท ตีซะว่า 400,000 มีทอน 10 บาท นี่เป็นการสร้างปรากฏการณ์ในประเทศไทยเราเลยนะครับทำให้บูธทางด้านของจิลลี่เนี่ยคนแน่นแบบสุดๆเลยนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับถัดมานะฮะอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 6 ก็คือ GAC Aion นะครับ GAC Aion ก็ต้องบอกว่านี่พุ่งกระฉูดเลยนะฮะแค่ 5 วันแรกเท่านั้นเก็บไปแล้ว 1,579 คัน GAC Aion ปีนี้นะฮะขนรถโหดรถเทพมาเพียบเลยนะครับ ทั้ง GAC Aion UT นะครับ GAC Aion V นะฮะแล้วก็มีของมาโชว์เพียบเลยนะฮะในบูธ GAC แล้วโปรโมชั่นยกตัวอย่างนะฮะอย่าง GAC Aion UT นะฮะราคาตอนนี้อยู่ที่ 400,000 กลางๆ เท่านั้นนะครับนี่ถ้าใครอยากได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะโอกาสสุดท้ายแล้วของ EV 3.0 นะครับถ้าไปถึงปีหน้าเนี่ยราคาอาจจะเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้นะครับยังเหลืออีก 7 วัน ใครอยู่ใกล้รีบๆไปดูเลยนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับถัดมาอันดับ 5 กันแล้วนะครับ อันดับ 5 ก็คือ MG MG พุ่งไปเหมือนกันนะฮะ 1,587 คันเข้าไปแล้วนะครับสำหรับบูธ MG เนี่ยคนแน่นตลอดเลยนะครับและ MG ปีนี้นะฮะมายกแผงเลยนะครับทางด้านของรถ EV รถไฟฟ้านะฮะทั้ง MG 3นะฮะทั้ง MG 4แล้วก็มีทางด้านของ S5 EV ด้วยนะครับโอ้โหราคานี้ต้องบอกว่าถูกเหลือเชื่อนะฮะเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ MG3 ก่อนนะฮะราคาเริ่มต้นนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่น 599,900 บาทนะครับแล้วก็ทางด้านของ MG4 นะครับเป็น Electric เป็นตัว EV เลยนะครับราคาเริ่มต้น 500,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับด้านของ MG4 นะฮะแล้วก็ตัวทางด้านของ MG S5 นะครับหรือว่า S5 EV นะครับตอนนี้ราคาเหลือ 601,000นะฮะราคาเหลือ 600,000 ต้นๆเท่านั้น เป็นรถอเนกประสงค์ด้วยนะฮะเป็น BSUV ราคาแบบนี้ใครอยู่ใกล้รีบๆไปดูเลยนะครับราคาดีเหลือเชื่อเลยนะครับนี่มาถึงที่อันดับถัดมาอันดับ 4 นะครับอันดับ 4 นี่ต้องบอกว่าเดือดเหลือเชื่อเลยนะฮะมาจากไหนไม่รู้นะฮะโอมันดะแอนเจคู่ยอดจองไปนู่นแล้วนะฮะ 1,600 กับอีก 4 คันใน 5 วันแรกเท่านั้นเพื่อสมัยครับโอมันดะแอนเจคู่นะฮะซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นปีก่อนๆนะฮะโอ้โหอาจจะเงียบๆเหงาๆนะครับแต่พอมาปีนี้โอ้ตัวโหดตัวเทพกันเต็มค่ายเลยเราใช้คำว่าอย่างนั้นโอมันดะแอนเจคู่นะฮะยอดจอง 1,600 กับอีก 4 คันเนี่ยตัวโหดตัวเด่นนะฮะยกตัวอย่างเช่น Jaecoo 5 EV นะครับราคา 540,000 เท่านั้นทุกท่านแถมที่ชาร์จให้ด้วยนะฮะและภายในค่ายเนี่ยยังมีรถอเนกประสงค์อีกหลายคันอีกหลายแบบมากๆนะครับตอนนี้ต้องบอกว่านะฮะตั้งแต่งานในช่วง Big Motor Sale มาฮะจนถึงงาน Motor Expo เนี่ยโอ้โหแกโกยยอดจองแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะฮะตอนนี้เนี่ยโอ้โหรถโอมดะแอนเจคู่เริ่มมีการส่งมอบแล้วนะครับแล้วก็สดๆร้อนๆเลยนะครับโอมดะแอนเจคู่เนี่ยแกเพิ่งจะประกาศเลยนะครับว่าเนี่ยทำยอดจองของกลุ่มรถ EV เนี่ยสูงที่สุดในประเทศไทยอันดับหนึ่งนะครับโอ้โหประกาศตัวเองโหดขนาดนี้นะฮะสุดยอดจริงๆเลยนะครับนี่มาถึงที่อันดับมาอันดับ 3 นะครับอันดับ 3 ก็คือ Honda ทำยอดจองโอ้โหคุณพระนะฮะ 1,985 คันเกือบ 2,000 คันใน 5 วันแรกเท่านั้นนะครับโอ้คุณพระนะครับ Honda นี่บอกว่ามีโอกาสทุบสถิติตัวเองสูงมากเลยนะครับทางด้านของแบรนด์ Honda นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นของแจกของแถมยกค่ายเพื่อสมัยครับส่วนลดเพียบเลยนะครับถ้าใครสนใจนะบูธ Honda นะครับตอนนี้คนแน่นแบบมากๆนะครับผมยกตัวอย่างนะ Honda City อย่างนี้นะฮะส่วนลดชนิดว่า 70,000 บาทเพื่อสมัยครับจากเดิมทีราคาจะ 600,000 กว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้หลังจากที่รับส่วนลดแล้วเนี่ยอาจจะเหลือ 500,000 กว่าบาทเลยนะครับทางของ HRV เนี่ยคนก็มุงเพียบเลยนะครับราคาดีเหลือเชื่อแล้วก็มีตัวใหม่ล่าสุดด้วยเป็น CRV ตัวหน้าใหม่ตัวแบบใหม่เลยนะครับใครสนใจบูธ Honda ตอนนี้คึกคักแบบสุดๆเลยนะครับที่มาถึงที่อันดับถัดมาอันดับ 2 นะฮะอันดับ 2 นี่ต้องใช้คำว่าพุ่งกระฉูดแบบสุดๆเลยนะครับก็คือ BYD นะครับ BYD ไปนู่นแล้วเพื่อสมัยครับ 2,300 กับอีก 3 คันโอ้โหคุณพระนี่ 5 วันแรกโกยไป 2,300 กับอีก 3 คันเลยนะครับทางด้านของบูธ BYD นะฮะต้องบอกว่าปีนี้คนแน่นแบบสุดๆนะฮะแน่นจนไม่รู้จะพูดยังไงนะถามว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะครับทางด้านของบูธ BYD นะฮะต้องบอกว่าเขาจัดโปรโมชั่นยกค่ายเพื่อสมัยครับทุกคันทุกรุ่นนะฮะลองสอบถามได้เลยนะครับของแจกของแถมนี่เพียบเลยนะครับเพราะตอนนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นี่คือโค้งสุดท้ายของ EV 3.0 นะครับ EV 3.0 ขออนุญาตเล่าให้สั้นๆให้ฟังตรงนี้นะฮะนี่คือมาตรการช่วยเหลือนะฮะในกลุ่มของรถยนต์ EV นะฮะที่รัฐบาลประเทศไทยเราช่วยเหลือรถยนต์ EV ที่ดีสุดๆ ที่กระหน่ำขั้นสุดเลยนะฮะค่ายรถก็เลยอาจจะมาทำแคมเปญส่วนลดให้เพื่อนสมาชิกได้เยอะแบบสุดๆ ขนาดนี้นะครับถ้าใครซื้อตอนนี้ยังทันนะถ้าสิ้นปีนี้ไปนะครับได้รับการยืนยันมาบ้างแล้วนะครับว่าปีหน้าราคาอาจจะขึ้นนะฮะเพราะมาตรการ EV 3.5 เนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะครับนี่ใครสนใจไปดูได้เลยนะครับช่วงนี้ลดราคาน่าเล่นลดราคาน่าซื้อที่สุด อาจจะในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเราก็เป็นไปได้นะครับรถดีๆราคา 3 0 0 0 0 4 0 0 0 0 เพียบเลยนะครับอาทีมาถึงที่อันดับหนึ่งนะครับไม่ต้องเดาเลยนะฮะ TOYOTA นั่นเองนะครับทางด้านของ TOYOTA โอ้โห ต้องใช้คำว่าคุณพระเลยนะฮะ ยอดจอง 5 วันแรกกันล่อไป 4,000 กว่าคัน 4,112 คันสำหรับยอดจอง TOYOTA นะฮะ 5 วันแรกเท่านั้น ยอดจองนี้ต้องใช้คำว่านะฮะผมฟันธงเลยนะฮะว่าปีนี้ TOYOTA ยอดจองทะลุหมื่นคันแน่นอน ทุบสถิติปีที่แล้วราบคาบแน่นอนนะฮะทางด้านของ TOYOTA บูธ TOYOTA ปีนี้มาใหญ่สุดๆนะฮะใหญ่ที่สุดภายในงานเลยต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับยกขบวนมาเต็มเลยนะฮะทั้งรถกระบะรถเก๋งรถอเนกประสงค์รถอะไรก็แล้วแต่ก็เอามาโชว์แทบจะทั้งหมดเลยนะครับและพระเอกภายในงานแน่นอนนี่ต้องเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในตลาดประเทศไทยเราตามคาดการณ์ของกันเรสซิ่งเลยนะครับก็คือ Toyota Hilux Travo นั่นเองนะครับโอ้โหปรับหน้าใหม่แบบโหดเพื่อนสมัยครับคนนี้เขาไปมุงกันตั้งแต่วันแรกชั่วโมงแรกเลยนะครับโต๊ะจองกันแทบจะเต็มตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะครับ Toyota Hilux Travo นะฮะขออนุญาตเท้าความแบบนี้รถกระบะของ TOYOTA เนี่ยขายดีอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับตอนนี้มีการปรับหน้าค่าตาใหม่นะฮะคาดว่าโอ้โหยอดขายจะฉูดแน่นอนเพื่อนสมัยครับเพราะว่ามีการแจ้งเอาไว้นะฮะว่าตั้งแต่เปิดตัวมานะฮะใช้ระยะเวลาไม่เท่าไหร่เท่านั้นมียอดจองชนิดว่าเป็นหมื่นคันแล้วนะครับนี่แค่เฉพาะในช่วงของงานมอเตอร์เอ็กโปนี่ก็โอ้โหล่อไป 4,000 คันใน 5 วันแรกเท่านั้นเข้าใจไหมครับยังเหลือตั้ง 7 วัน TOYOTA ก็จะพุ่งไปขนาดไหนนะครับแล้วบูธ TOYOTA เนี่ยไม่ได้มีกระบะอย่างเดียวนะครับรถเก๋งรถอเนกประสงค์โอ้โหแคมเปญเพียบเลยส่วนของแจกเพียบเลยนะครับพามาเทียบสถิตินิดนึงนะฮะทางด้านของ TOYOTA ตอนนี้นะครับ 5 วันแรกของงานมอเตอร์เอ็กโปปี 2025 เนี่ยแกซัดไป 4,112 คันเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ 2024 นะฮะ TOYOTA ทำยอดจองสูงสุดได้อยู่ที่ 8,297 คัน ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแบบนี้นะ ยังผ่านมาแค่ 5 วันเท่านั้นยังเหลือในงานอีกตั้ง 7 วันนะครับ ผมฟันธงว่า TOYOTA ทุบสถิติตัวเองได้อย่างราบคาบเลยนะครับ แล้วงานมอเตอร์เอ็กโปปีนี้นะฮะนี่เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ ยอดจองนี่ไป 20,000 กว่าคันแล้วนะครับ น่าจะทำลายสถิติปีที่แล้วเป็นไปได้นะครับ อาจจะทำเป็นยอดจองสูงสุดในรอบหลายสิบปีเป็นไปได้นะครับ รอจับตาดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตยอดจองให้ดูในวันถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ